เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวย บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับรอบๆเป็นแปลงเกษตร หมู่บ้านเงียบสงบครับ บ้านสร้างใหม่ๆเลยราคาไม่แพง บ้านสร้างใหม่ราคาเปิดมาเพียงหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทครับสวยพร้อมอยู่สมบูรณ์ ทำเลก็ดีเดินทางก็สะดวกครับ พื้นที่หกสิบห้าตารางวาพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเจ็ดสิบห้าตารางเมตร ห่างตลาดสดเพียงแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเองไม่ไกลตลาดไม่ไกลร้านค้า โรงเรียนอำเภอโรงพยาบาลปตทเซเว่นครับไม่ไม่ไกลครับไม่ไกลอยู่ใกล้ๆกับตลาดเอง มีรถตู้กรุงเทพด่านช้างวิ่งผ่านด้วยนะครับวิ่งผ่านหน้าหมู่บ้านครับ ปกติแล้ววิ่งประมาณทุกสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงครับ มาดูตัวบ้านกันต่อสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งที่จอดรถ ตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดีครับสวยพร้อมอยู่ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้พร้อมครับปูกระเบื้องข้างฝาให้ด้วยกันเปื้อนนะครับสำหรับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้ครับ ทางเราเป็นเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ